ตัวนี้ผมก็ถอด power supply ออกมาแล้ว ผมจะตรวจเช็คว่าตัวไหนมันเสีย ตรวจเช็คเบื้องต้นเลยให้วัดขั้ว ขั้วไฟที่ไปจ่ายให้มันคือ L กับ N วัดเลยครับตามธรรมชาติของ power supply จริงๆมันปกติมันต้องมากกว่า ห้าสิบ โอห์ม ถ้า ห้าสิบ โอห์มมากกว่า ห้าสิบ โอห์มนี่ไอตัวฟุกของยี่ห้อฟุก รุ่น หนึ่งหนึ่งห้า นี่จะ ปกติมันจะไม่มีเสียงดัง ถ้าเลย ห้าสิบ โอห์มขึ้นไป ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบ โอห์มก็คือช็อต ช็อตมันจะดังปี๊ดนะ เราตั้งมาที่เสียงเลยครับ ตั้งมาที่เสียงเลย ปึ๊บ อ่า แตะสายแตะเข้าหากันปึ๊บ อันนี้คือช็อต ลักษณะช็อตจริงๆครับเนี่ย พอแตะ สายมิเตอร์แตะเข้าหากันนี่คือช็อตจริงๆ อ่า อ่ะ ผมถอดออกมาแล้ว ตัวนี้มันช็อต ช็อตอยู่ข้างใน มีอุปกรณ์ช็อต มีรอยไหม้อยู่ แล้วก็ on breaker เบรกเกอร์ก็ทิป แสดงว่ามันช็อต ช็อตไปทั้งหมดเลยเนี่ย ระหว่าง L กับ N อัน neutral กับ line วัดเลยครับ ตัวนี้เป็นกาวนะครับ ตัวกลางเป็นกาว โอ้ ช็อตเต็มๆเลยครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ ดังปี๊ดยาวเลย สลับสายวัด เทคนิคการวัดช็อตก็คือสลับสายวัดนะครับ ย้ำเพื่อความมั่นใจ สลับสายแดงกับดำวัดอีกรอบ มาดูความต้านทาน ความต้านทานปั๊บ ความต้านทาน สามจุดสาม โอห์มเอง สลับวัดอีกที วัดอีกที โอ้ยนี่มัน สี่โอห์ม เห็นไหมครับ ความต้านทานต่ำมาก ถ้าวัดเสียงก็ ปีดเลย ผมจะถนัดวัดเสียงเพราะผมจะตาจะได้ไม่มอง คือเราใส่ซ่อมไว้ได้ไม่ต้องมอง อ่า จิ้มไปเลยครับ ผมจะเอา เทคนิคซ่อมไวๆให้ ไม่เกินสิบ ไม่เกินยี่สิบนาที ตอนนี้มันจะสี่โมงแล้ว อ่ะผมจะวาดให้ดูครับว่าลายมันจะเป็นยังไง นี่เป็น basic เบื้องต้นเลยนะครับ เป็น basic เบื้องต้นของการซ่อม power supply ตัวนี้อุปกรณ์มันไม่เยอะไง ผมก็เลยว่าจะเอาเป็น ตัวอย่างให้สำหรับคนที่หัดซ่อม หัดซ่อมจริงๆ เดี๋ยวผมจะลากลายไปก่อน ดูตามนะครับ จะวาดสายลายมาหนึ่งเส้นเป็น L N อีกหนึ่งเส้น ผมจะวาด สองเส้นไว้ก่อน เสร็จแล้วมาเจอไอ้ตัวสีฟ้าฟ้าตัวนี้ สีฟ้าฟ้าตัวนี้มันคร่อมระหว่าง L กับ N นะครับไอ้ตัวนี้ก็คือตัว ถ้าเป็นทีวีก็ตัวกันฟ้าผ่า แต่ตัวนี้น่าจะเป็นตัว ตัวแรงดันเกิน แรงดันเกิน เวลาแรงดันเกินปั๊บมันจะทำร้ายตัวเองเลย มันจะช็อตตัวเอง สัญลักษณ์มันก็จะเป็นคล้ายๆรูปตัว Z ตัว Z แบบนี้ ทีวีก็ตัวกันฟ้าผ่า คือแรงดันมาเกินมันก็จะช็อตตัวเองเลย มันก็จะไม่ไม่ไปหาอุปกรณ์ที่มันเป็น ซี พี ยู เป็นอุปกรณ์ที่มันมัน safe มันจะไปไม่ถึง ตัวนี้จะช็อตเข้าหากันก่อน ส่วนที่เป็นขดลวดคล้ายๆหม้อแปลงตัวนี้ไม่ใช่หม้อแปลงนะครับเนี่ยมันคล้ายหม้อแปลงมาก แต่เวลามันพันกันพันขดลวดเนี่ย มันจะพันกันคนละ คนละลายจะไม่ทับกันอ่าแต่มันอยู่ในแกนเดียวกันสัญลักษณ์มันจะเป็นอย่างนี้ เขาเรียก line filter line filter เป็นขดลวดแล้วครับ ไม่ได้เหนี่ยวนำอ่าเป็นตัวที่ ดักความถี่ ดักความถี่รบกวน ส่วนไอ้ตัวดำๆนี่ผมก็ไม่แน่ใจ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ แต่ผมวัดดูแล้วมันไม่ใช่ไดโอด ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นคอย จริงๆไม่ใช่เนาะ ผมละไว้ก่อนนะไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ไม่รู้จริงๆ เพิ่งเคยเห็น ส่วนตัวนี้สีน้ำตาลนี่ตัว C ครับตัว C สีน้ำสีเทาไม่ใช่สีน้ำตาลสีเทาสีเทา C ก็เป็นลักษณะนี้ เห็นไหมครับลายมันจะวิ่งมานี่เลย มาหาตัว C ลายวิ่งมานี่นะครับ วิ่งมานี่แล้ว มาหาตัว C C ก็คร่อมเลย L กับ N ทีเนี้ยมันจะมาหาตัวกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ตัวกลมๆน่ารักน่ารักแบบนี้ก็คือ ตัวไดโอดไดโอดอีกชนิดนึงเหมือนกัน สีดำมันเป็น ซิลิคอนนะครับถ้าจะเป็นสีสีเงินเงินหน่อยเขาเรียกเยอรมเนียม แต่นี่มันสีสีออกอะไรวะสีน้ำตาลน้ำตาล เอาเป็นว่าเป็นอีกชนิดนึงก็แล้วกันเนาะ ก็มีอยู่สี่ตัวสี่ตัวนี้ให้เดาเลยครับว่าเป็น bridge rectifier bridge rectifier จะมีหน้าที่การ regulate แรงแปลงแรงดันเรียงกระแสแรงดัน ให้ไปทางทิศทางเดียว วิธีการวาดให้เข้าใจง่ายๆเราก็ตั้งหัวไว้ก่อนเลยบวกบวกอยู่ตรงนี้ ลบจะให้มันอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราก็จะเอาลูกศรวาดลูกศร มันไปทางทิศทางเดียว อันนี้ อะไรโทรมาอีกเนาะ อ่ะต่ออีกทีเมื่อกี้นี้ติดสายสายโทรเข้า อ่ะตอนนี้มาถึงไดโอดแล้วครับไดโอดจะวาดอย่างลักษณะอย่างนี้ครับ หัวชนหัว ตูดชนตูด ไอตูดจิ้มกับหัวนี่ก็คือเป็นไฟเข้าตูดจิ้มกับหัวนี่ไฟเข้า อ่ะเราก็ลากมาเลยครับ อันนี้เป็น L อ่า ปึ๊บปึ๊บลากมาเลยอันนี้ก็ไฟเข้านะครับ วิธีการวาดไดโอด rectify วาดอย่างนี้เลยครับ ทีนี้ฝั่งนี้ก็จะบวกวิ่งไปได้ทางเดียวก็เป็นบวกไป ไปบวกมาทางนี้ ส่วนนี้ก็เหมือนกันครับตัวนี้ก็ พอวิ่งมาก็ลบวิ่งได้ฝั่งเดียวเพราะตัวนี้เป็นเป็น K เป็นคาโทด ก็คือ negative วิ่งได้ทางเดียว ปึ๊บ ตามหลักพื้นฐานของ rectify มันจะตามด้วยคู่ buddy มัน ก็คือมี C มี C filter อยู่ จริงๆเป็น C filter ใหญ่ที่สุดในวงจรประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นทีวีเขาก็มาเล็งตัว C ที่ใหญ่ที่สุดในวงจรก็เป็น C เขาเรียก C สามร้อย C สามร้อยนะครับ แต่ C สามร้อยนี่ทนแรงดันนี่ก็มันจะทนด้วยด้วยแรงดันที่สูง สี่ร้อยโวลต์ห้าร้อยโวลต์ขึ้นไปนะครับสี่ร้อยห้าสิบโวลต์ประมาณนั้น ความจุก็แล้วแต่แล้วแต่โหลดว่าจะใช้โหลดยังไง ถ้าโหลดที่เป็นภาคขยายเสียงหน่อยก็จะความจุก็จะเยอะ โหลดไหนที่เขาไม่ต้องการกระแสเยอะก็จะค่าความจุจะน้อย ประมาณนั้น แต่ทนแรงดันก็ต้องทนแรงดันให้มากกว่า เพราะว่าแรงดันที่มันจ่ายไฟจากสองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ตรงนี้ มันผ่าน การ rectify แบ่งเป็นคลื่นเป็นคลื่นมาเนี่ย มันก็เหมือนมาถูกตัดทอนลงมาใช่ไหมครับก็สองร้อยยี่สิบคูณหนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ อ่ามันก็จะได้ประมาณสามร้อย ค่าพาย R ครับค่าพาย R ครึ่งหนึ่งของวงกลมเนาะ ก็ประมาณ สามร้อยสิบเนาะเขาตีเป็นสามร้อยสิบ แต่ภาษาช่างเขาจะเรียกว่า C สามร้อย C สามร้อยแหละพูดติดปากก็ C สามร้อยกับเขาก็แล้วกันเพื่อเพื่อจะได้จำง่ายอ่า อ่ะไม่พูดมากอะเดี๋ยวจะงงไปใหญ่อ่าเดี๋ยวนี้ผมพาวัดตัวเสียเลย วัดตัวเสียอ่ะ เสียงเหมือนเดิมครับ เสียงเหมือนเดิม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวไหนที่มันจะ ที่เราจะหากินได้ดีที่สุดก็คือตัวสารกึ่งตัวนำเราวัดเลยครับสารกึ่งตัวนำปกติต้องต้องดังปี๊ดหนึ่งข้างแล้วก็ไม่ปี๊ดหนึ่งข้าง ตามคอนเซ็ปต์มันต้องต้องไม่ดังทั้งสอง อ่าเราจะวัดไดโอดเลยครับไดโอดนี้สี่ตัวที่ผมวาดนี่ นี่ครับ ตัวนี้นี่คือเรียงไว้เลยนะครับดังสองข้าง มีหนึ่งตัวแล้วนะครับ ที่มันดัง ตัวนี้ไม่ดังครับ ซ่อมไว้ซ่อมไว้ซ่อมไว้อ่าตัวนี้ตัวนี้เหมือนกันครับ ตัวที่สองแล้วครับแสดงว่าเริ่มเสียสองตัวแล้วใช่ไหมครับ อ่า ตรงนี้ถ้าเราสงสัยเราลอยขานะครับก็เจอลักษณะอย่างเงี้ยดังปี๊ดยังไงให้ลอยขาเลย ลอยขาลอยขาหนึ่งขาวัด ผมก็จะเอาหัวแรงมาเอาหัวแรงมาเลยครับจี้ ออกเลย จี้ให้มันละลายนะ อุ้ยแตกไปแล้ว แสดงว่ามันช็อตมันไหม้จริงโอ้การจดไหม้แล้วเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูดเอาตัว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 นี้นะครับตัวนี้ อืมใจร้อนไปหน่อย มันน่าจะมันน่าจะเสียอยู่แล้วล่ะ อ่ะตัวนี้เหลืออยู่ตัวเดียวทีเนี้ย เสียอยู่ตัวนี้ตัวเดียวเดี๋ยวผมจะบัดจีออก เทคนิคเขาก็คือนับไปกี่ตัวหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ สี่ตัวเดี๋ยวผมบัดจีออกเอาดีกว่า จะได้มีซากให้เห็น หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวนี้ เดี๋ยวเอา ไอ้นี่ล่อมันหน่อย ตะกั่วล่อมันหน่อยนึง ไม่งั้นจะไม่ละลายหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมครับสี่ตัวนี้ ดูดให้มันออกครับ ดูดให้มันโบไปเลย ตัวนี้ก็เหมือนกันครับดูดให้มันโบไปเลย ถ้าไม่ละลายก็เอาไปล่อหนึ่งหน่อยหนึ่งอ่าหน่อยหนึ่งให้มัน โบยังครับ เมื่อกี้นี้ผมไปงัดมันก็เลยเสียเลยอุปกรณ์ เผื่อมันไม่เสียจะได้ใช้งานได้อ่าเนี่ย ตัวนี้หลุดออกมาแล้ว ทีนี้ใจร้อนไปนิดนึงผมจะใช้หัวแรงเผื่อมันไม่เสียอ่านี่ออกมาแล้วครับ พอออกมาโดดๆอย่างเงี้ยจริงๆลอยลอยแค่ขาเดียวก็ได้อ่าตอนนี้ผมเอามาทั้งสองขาแล้ววัดดูอีกที ตอนนี้มิเตอร์มันดับแล้วเนี่ยชอบหลงทางเวลามิเตอร์ดับแล้วมาวัดแล้วมันไม่ดัง เห็นไหมครับสลับวัด ตอนนี้ก็คือ bias ตรงไอ้ bias ตรงนะครับผมจะ bias กลับ เห็นไหมครับมันดังทั้งสองตัวเลยแสดงว่าไดโอดสองตัวนี้มันช็อต ช็อตจริงๆเห็นไหมครับเวลาเราลอยออกมันไม่ดังละ เห็นไหมครับตัวเสียสองตัวแล้วนะครับ ตอนนี้เราเจอตัวเสียสองตัวแล้วคือไดโอดช็อต ปกติมันต้อง ไม่ดังทั้งสองข้าง ตัวนี้เรามาดูตัวที่มันไม่ไหม้อยู่นี่มันมัน อันนี้เป็น R เนาะน่าจะเป็น R R R overload ไม่ R overload ก็ R กันกระโชกตัวนี้ กันกระโชกหรือกันกระชาก ส่วนในสามขานี้สามขานี้เราไม่รู้นะครับว่าเป็นทรานซิสเตอร์หรือเป็น MOSFET เราดูก่อนดูเบอร์ก่อน search หาดูเบอร์ก่อนแล้วก็ search ใน Google เลยครับว่ามันเบอร์ search เบอร์ตามที่มัน mark ไว้ตัวมันนี่เลยว่ามันคือตัวอะไร มันเห็นไหมครับไม่เห็นก็ใช้แว่นขยายส่องดู ใช้แว่นขยายแว่นส่องพระครับ หาแว่นส่องพระส่องดูครับว่ามันเบอร์อะไรลองส่องดูครับ เห็นไหมไม่เห็นเนาะ ก็เบอร์ก็ เดี๋ยวผมดูดีๆก่อน ก็ เอฟ ยู สามสองศูนย์แล้วก็ search เลย search search ใน Google เลย ก็เข้า Google เอฟ ยู สามศูนย์สอง วิธีการซ่อมเราต้องใช้ สื่อ ให้เป็นประโยชน์ เอฟ ยู สาม สองศูนย์ Enter ปุ๊บ ไม่เจอเนาะเดี๋ยวผมหาใหม่ เอฟ ยู สาม ตัว เอฟ ยู สามสองศูนย์ พิมพ์ผิดสามสามสองศูนย์ เอ็มทำไมเป็นเลขแปด เอฟ ยู สาม สองศูนย์ Enter ผมพิมพ์ผิดเอง มันไม่เจอ สามสองศูนย์ ตัว F U สามสอง มันขึ้นมาให้เราอัตโนมัติเลย มันทำไมขึ้นมาอัตโนมัติ เข้า Google พิมพ์คำว่า F U สามสอง มันไม่ขึ้นให้สาม สองศูนย์ ขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ขึ้นแล้ว ปึ๊บ มันมี พี ดี เอฟ บอก ตอนนี้มันบอกว่าเป็น power MOSFET อ่า power MOSFET อ่ะ ต่อ โหขัดจังหวะหลายรอบเลยวันนี้ ปกติก็แป๊บเดียวสิบนาทีอ่าอันนี้ผมจะมา ตอนนี้ก็เจอตัวเสียสองตัวแล้วนะครับ เป็นไดโอด เห็นไหมครับ วิธีการวัดวัดสองครั้ง แล้วมันดังปี๊ดนี้ก็แสดงฟันธงเลยว่ามันเสียครับ ไดโอดเสีย rectifier เสียอยู่สองตัว ตัวนี้แตกไปแล้ว ใจร้อนไปนิด ตัวนี้ก็ search เน็ตดูแล้วครับ ตัวนี้ก็เบอร์ เอฟ ยู สามสองศูนย์ ก็เป็น MOSFET แต่ดู manual ไม่บอกขาว่าขาไหนเป็นขา G ขา D ขา S ขา G ขา D ขา S แต่วิธีสังเกตง่ายๆว่าตัวไหนเป็นขา D ให้ดูแผ่นหลังมันเนี่ยครับ ถ้าแผ่นหลังมันเป็นเป็นแผ่น เป็นแผ่นเพจ เป็นสี เรียกว่าสีอะไรวะเนี่ย สีสีคล้ายๆ เป็นสีเหล็กกันนะ เป็นแผ่นซิงค์ระบายความร้อนแหละ เป็นสีอลูมิเนียมเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นขาดีครับ ถอดออกมาเลย ถอดออกมาแล้วก็มาวัดข้างนอก ตอนแรกไม่ต้องถอดนะครับ เพราะว่าบอร์ดมันจะช้ำวัดเลยวัดตรงนี้สามขานี่ยังไงก็ต้องไม่ถึงกันตามธรรมชาติของ MOSFET ตัวนี้ไม่ถึงตัวนี้ไม่ถึง วัดตัวนี้ถึงเห็นไหมครับเนี่ยเริ่มปี๊ดแล้วตบปี๊ดนะฮะเราให้เรา สลับสายวัดอีกรอบ สลับสายวัดอีกรอบนะครับ ถ้ามันปี๊ดอีกก็ฟันธงเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ช็อตแน่นอนเห็นไหมครับ ตัวนี้ช็อตแล้ว ตอนนี้เราเจอไดโอดอ่ะเราวัดมาอีกรอบวัด L กับ N อีกรอบมันดังไหมตอนนี้ ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ดังนะครับ แสดงว่าไดโอดสองตัวนี้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่ามันช็อตจริงๆ เห็นไหมครับ ปกติธรรมชาติของ L กับ N ต้องไม่ช็อต เพราะว่าตู้ control ตอนนี้เวลาเรา on เบรกเกอร์มันจะเด้งลงกลับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันช็อตอยู่ เห็นไหมครับ ตู้ control ที่เรา เขียนว่า เอฟ ศูนย์ สอง คือมันมาจ่ายไฟสองร้อยโวลต์ให้ให้ให้ภาคจ่ายไฟตัวนี้ ตอนนี้มันช็อตอยู่ไดโอดมันช็อตอยู่มันก็เลย ฟิวส์ตัดตลอด on ขึ้นก็ตัดตลอด อ่ะมาดูตัวเราเจอตัวเสียสามตัวแล้วนะครับ แล้วก็บัตรเกียร์ออกมาเลยครับ ขา D จะเป็นอยู่ด้านบนเป็นตัวตัวข้างหลังตัวแผ่นระบายความร้อนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าขา D ขา D เขาเรียกขา drain เนาะขา drain ย่อมาจากขา drain แล้วก็วัดเลยอันไหน ตอนนี้สองขานี่แหละปกติมันต้องดังขาเดียวครับตอนนี้มันช็อตมันก็เลยดังสองขา ถ้าตาม ที่เขาออกแบบมามันก็จะเป็นประมาณลักษณะอย่างนี้อืมเป็นขา G อยู่ขาแรก ขา D จะอยู่ตรงกลาง ขา S จะอยู่ด้านขวา ส่วนขา D มันจะเป็นขาเดียวกันกับขาซิงค์ขาระบายความร้อนที่เป็น เป็นแผ่นระบายความร้อน ขา D มันต้องใหญ่เพราะว่ามันรับกระแสสูงใช่ไหมครับตัวเนี้ยมันจะเป็นขา D ด้วยโดยปริยาย เราเราไม่รู้ว่าขาไหนเป็นขา D ขา G ขา S ให้เรามีเทคนิคง่ายๆอย่างนี้ วิธีการวัดให้ถูกต้องเราช็อตขาให้ให้หมดเลยถ้าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ช็อตกันทั้งสามขา เพราะว่าบางทีบางอุปกรณ์มันจะล็อกตัวเองล็อกตัวเองแล้วมันจะทำให้ต่อวงจร
ขอสักห้าโมงเย็นได้ไหมห้าโมง
เราเราจะหลง หลงประเด็น ตอนนี้เราก็วัดเลยครับทีนี้ อืมตัวนี้ D กับ S ช็อตถึงกันแล้วครับไม่เหลือละเพราะว่าจากร่องรอยการไหม้ โอเคครับตอนนี้ก็จบแล้ว วิธีการวัดไวๆง่ายๆในการซ่อม power supply แบบพื้นฐาน ก็เจอตัวเสียสามตัวเปลี่ยนตัวเสียสามตัวนี้ก็ใช้ได้ปกติครับอ่าสี่สิครับเพราะว่า R ตัวนี้ไหม้ด้วย ก็เจออุปกรณ์เสียอยู่สี่ตัวเห็นไหมครับซ่อมแป๊บเดียวรู้ตัวเสียเลย โอเคนะครับหวังว่าทุกคนจะเอาความรู้ไปใช้งานได้ มาเจอหน้างานลักษณะแบบนี้ โอเคครับสวัสดีครับ